แม่ขอโทษที่เลือกคนผิด เอ๋มิราสุดเจ็บปวด โดนครูไพบูลย์ฟ้องหนึ่งล้าน ร้องไห้จนลูกถาม ก่อนขอโทษแม่เลือกคนผิด จากกรณีประเด็นร้อนครูไพบูลย์แสงเดือนเจ้าของค่ายเพลงจวดจ้าสตูดิโอ ได้ยื่นฟ้องอดีตภรรยาเอ๋มิรา เป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาท ในข้อหาหมิ่นประมาท ด้านเอ๋มิรา ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กตัดพ้อหลังรู้ว่า ถูกอดีตสามีฟ้องเป็นเงินหนึ่งล้านบาทว่า มองหน้าลูกแล้วอดร้องไห้ไม่ได้เลย ลูกถามแม่เอ๋ร้องไห้ทำไม ในใจอยากบอกลูก แม่ขอโทษที่เลือกคนผิด แม่ขอโทษที่เลือกผู้ชายคนนั้นมาเป็นพ่อของลูก แต่ความเป็นจริงได้แค่บอกลูกว่า แม่แค่เหนื่อยครับ แม่รักสายแนนนะครับ ตาเอาหมายศาลมาให้ พร้อมกับรูปที่หัวเอ๋ แล้วน้ำตาไหล ตาบอกความจริงกับความดีสิคุ้มครอง ลูกหลาพ่อเด้อ สามปีที่แล้วร้องไห้กลับบ้าน เพราะความอ่อนแอ ต่อจากนี้อย่าได้หวังว่าฉันจะยอม ทำครอบครัวฉันร้องไห้กี่ครั้ง คุณกับมันต้องชดใช้ ด้านประจักษ์ชัยไหทองคำในฐานะต้นสังกัด ก็ออกมาเผยว่า ตอนนี้กำลังเตรียมทนายให้เอ๋มิรา กระแสเอ๋นิ่งมาสองสัปดาห์ เนื่องจากให้ซุ่มซ้อมร้องเพลง และยังเอาลูกมาเลี้ยง เธอกำลังเก็บเกี่ยวช่วงเวลาที่มีความสุขกับลูก ไม่คิดจะมีหมายศาลมาตลบหลังเมื่อวาน ผมไม่เคยสอนหรือแนะนำยุยงส่งเสริมให้เอ๋ตอบโต้ หรือยุให้ฟ้องร้องใดๆ อยากให้ทุกฝ่ายทำงานตามบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องห่วงว่าผมมาเกาะกระแสอยากดัง ผมดังมาก่อนหน้านี้เยอะ สร้างคนดังมานานหลายคน ชื่อค่ายไหคนรู้จักทั้งประเทศ ผมไม่จำเป็นต้องมาแลกมาเสี่ยง งานนี้มีแต่เจ้ากับเจ๊ง เมียผมก็ไม่อยากให้ยุ่ง กลัวทัวร์ลง แต่เห็นแววตาใสซื่อ เสียงเบาๆค่อยๆของเอ๋ ผมอดที่จะช่วยคิดหาทางออก ช่วยเหลือแกไม่ได้ งงตัวเองเหมือนกัน ภาวนาเสมอว่า อย่าให้ถึงกับขึ้นโรงขึ้นศาลเลย มันเสียเว เอ๋มิราต้องทำงานหนักอีกหลายเท่า ต้องสระผม ต้องเพ้นเล็บให้ลูกค้าอีกหลายพันคน สระผมหัวละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ทำเล็บก็ไม่กี่บาท กว่าจะได้เงินหนึ่งล้านบาท ผมก็ได้แต่ให้กำลังใจ และจะรีบหางานให้ ถ้าคอนเสิร์ตเล่นได้ ผมก็จะพาไปเดินสาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว